สามสิบ ปีกับการช่วยเหลือสังคมในฐานะอาสาสมัครจราจร ด้วยความฝันอันสูงสุดว่าต้องการให้ผู้ใช้รถใช้ถนนได้รับความสะดวกและปลอดภัย
พอเสร็จจากงานกระเป๋ารถเมล์ผมก็เปลี่ยนเป็นชุดอาสาจราจรชุดนี้แหละครับเริ่มมาโบกรถเพราะเห็นหลายๆจุดรถมันติดมากครับอยากให้ผู้ใช้รถได้รับความสะดวกปลอดภัยช่วยคนข้ามถนนหรือบอกสายรถเมล์ช่วยเท่าที่จะช่วยได้นั่นแหละครับเดี๋ยวก็ใช้เงินซื้อให้อิ่มท้องได้ความสุขใจมันซื้อด้วยเงินไม่ได้ครับอยากอิ่มใจต้องทำอย่างเดียวเท่านั้นอยากให้ทุกคนช่วยกันปฏิบัติตามกฎการจราจรและขับรถอย่างมีวินัยอย่างน้อยแค่ไม่เป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุครับก็ไม่ถึงกับเป็นฮีโร่หรอกครับแต่มันคือน้ำใจผมโบกรถให้คุณคุณขับตามที่ผมโบกแค่นี้เราก็เป็นฮีโร่ด้วยกันแล้วครับทุกคนแบ่งปันน้ำใจให้กันได้มาเป็นฮีโร่ด้วยกันแล้วครับ
ดูรายละเอียดและสมัครได้ที่
คุณขับรถดี คุณมีน้ำใจ คุณไม่ประมาท คุณก็เป็นฮีโร่ได้นะครับ